สวัสดีค่ะ อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะคะ ในกรงใหญ่ของถุงเท้าขาวถุงก๊อบแก๊บตัวเล็กก็ยังคงต้องใช้วิธีแกะน้ำแข็งให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ ของพี่เปากับตาหวานก็มีนะคะ แต่ว่าในกรงใหญ่เนี่ยจะให้น้ำแข็งเยอะกว่า แกะให้บ่อยกว่า เพราะว่าอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วช่วงกลางวันเนี่ยรับแดดเต็มๆเลยนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนจริงๆ เด็กๆก็คงต้องอดทนกันหน่อยอะเนอะ เห็นไหมคะเนี่ย เวลารักกันนะคะ ร้อนยังไงก็อยู่ใกล้กันได้นะคะ อิงแอบแนบชิดกันแบบนี้นะคะ แต่เวลาไม่ถูกใจกันขึ้นมานะคะ อยู่กันคนละมุมกรงยังไม่ได้เลยนะคะ จะตีกันตลอดเลยนะคะ คู่นี้นะคะ เขาตีกันทุกวันนะคะ ทุกคู่นี้นะคะ เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ตีกันแบบนี้แหละค่ะ ถุงเท้าขาวก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะ เวลาเจ้าถุงเกเรถุงเท้าขาวก็ตบเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ พอกันนะคะ อยู่กันมา เจ็ดแปด ปีก็ยังทะเลาะกันอีก ไม่เบื่อกันบ้างหรือไงก็ไม่รู้นะคะ หลังจากพี่เปาไปหาหมอแล้วก็คุณหมอยืนยันนะคะ ว่าพี่เปาไม่ได้เป็นเชื้อรากินเนื้อนะคะ ก็กลับคืนสู่อิสรภาพนะคะ พี่เปานะคะ ไม่ต้องถูกกักขังใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ก็เข้ามาในห้องตาหวานได้ตามปกตินะคะ เข้ามาก็เหมือนกับว่าตื่นตาตื่นใจนะคะ ไม่ได้เข้าห้องน้องมาหลายวันนะคะ ก็เลยต้องสำรวจห้องน้องซะหน่อยนะคะ ซนค่ะพี่เปาอยู่ตรงไหนก็ซนนะคะ ซุกซนไปตามเรื่องของเขานะคะ แต่แม่ก็ยังไม่ไว้ใจที่จะปล่อยเขาไว้ตามลำพังอ่ะ กลัวทะเลาะกันอีกนะคะ เดี๋ยวตาหวานจะโดนพี่เปาทำขนร่วงอีกนะคะ สงสารนะคะ ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะคะ ก็ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้โอกาสหงุดหงิดก็ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะคะ แล้วพี่เปาก็ตัวโตกว่ากว่าตาหวานเยอะนะคะ ตาหวานคงสู้พี่เปาไม่ไหวหรอก ลำพังพี่เปานอนทับนี่ตาหวานก็แบนแล้วนะคะ พี่เปาเกือบห้ากิโลนะคะ สี่จุดเก้า กิโลนะคะ ก็เกือบข้าวสารถุงหนึ่งเลยนะคะ ดูสินะคะเนี่ยตาโตไม่รู้โตไปไหนนะคะ ถ่ายมุมไหนก็ตาโตนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบแม่ตั้งใจ จะถ่ายให้เขาดูตาโตนะคะ เขาตาโตจริงๆนะคะ ทุกมุมเลยนะคะ แล้วก็ซนแล้วก็ดื้อด้วยนะคะพี่เปาเนี่ย แต่เมื่อวานออกไปหาหมอนี่กลัวหงอเลยนะคะ ไม่ยอมออกจากตะกร้า ไม่ยอมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซุก ซุกอย่างเดียวนะคะ อยู่ในรถก็ร้อง ไปถึงร้านคุณหมอก็ร้องแอบดึงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกจากตะกร้านะคะ ต้องใช้วิทยายุทธมากทีเดียวในการที่จะพาพี่เปาออกจากตะกร้าไปพบคุณหมอนะคะ เมื่อวานโชคดีค่ะที่ว่ามีรถพาน้องไปนะคะ ไม่งั้นก็คงลำบากเพราะว่าพาไปพร้อมกันสองคนเลยนะคะ และน้ำหนักแต่ละคนไม่ใช่น้อยๆนะคะ เคอร์บี้เกือบแปดกิโล พี่เปาเกือบห้ากิโล แล้วก็เล่นเอาเหงื่อตกพอดีนะคะ แบกกันไปทีนึง อีกสองอาทิตย์เคอร์บี้ก็ค่อยไปใหม่แล้วกันเนาะ วันนี้ก็กินยากันนะคะ เคอร์บี้ก็กินยาได้ตามปกติ แม่ก็ซื้ออาหารเปียกมาให้น้องนะคะ เวลาเคอร์บี้กินยานี่ต้องใช้อาหารเปียกช่วยนะคะ ก็คือเอาเม็ดยาคลุกลงไปในอาหารเปียกเขาถึงจะยอมกินนะคะ แม่เข้าห้องมาแล้ว ตาหวานหายนะคะ มันดูสิเนี่ยแม่จะมาเจอตาหวานตรงไหน แม่เห็นหางโผล่ โอ้ตาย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  อุ้ยมันหกเขมร ถุงเท้ามันหกเขมรเหรอลูก โอ้ยแม่ก็นึกว่าลูกสาวแม่หายไปไหน โอ้ยตาย นี่ค่ะสภาพ ถ้าไม่เห็นหางนี่หาไม่เจอเลยนะเนี่ยเนี่ยโอ้ น่าเอ็นดูจริงๆมีมุมส่วนตัวด้วย เธอเอ้ย safe zone ของหนูเหรอคะ ที่แอบเหรอ ชอบมากเหรอคะที่นอนอันเนี้ย โอ้ยมีแต่ของสวยๆนิ่มๆต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้หนูรู้ไหมลูก ลำพังแม่ไม่มีทางหามาให้ได้อย่างแง่เลย เนาะ โอ้ยลูกสาวแม่ แอบใครคะเนี่ยพี่เปาก็อยู่ในกรงแอบใคร แอบแม่เหรอ แม่หาไม่เจอทำไงเนี่ย นอนเงียบเลย เฮ้ยเด็กเนาะเด็ก อยากมีมุมส่วนตัวก็ไม่บอก แม่ไม่กวนนะคะ แม่ไม่กวนนะเดี๋ยวแม่หันพัดลมมาให้นะคะ โอเค โอเค ไม่พูดกันเลย หลับหรือตื่นก็ไม่รู้เด็กคนนี้ โอ้แม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย